สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับพี่ FC ทุกคนนะครับ วันนี้ผมพี่แฝดใหญ่นะครับ ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย จะพาทุกคนมาทำอะไรอย่างหนึ่งนะที่ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน โดยการปลูกนะครับ ต้นพิมเสนทุกคนนี่ฮะเป็นต้นพิมเสนที่ไว้ทำพวกยาหมองยาดมมาเป็นส่วนผสมนะครับทุกคน นี่ครับเป็นส่วนผสมเป็นต้นแล้วเป็นพร้อมทั้งต้นพร้อมรากนะฮะทุกคน พร้อมจะไปปลูกลงดินกันเพราะว่าที่บ้านผมก็ทำมาพักใหญ่ๆทุกคน เรื่อง พิมเสนนะฮะก็คือทำมาปลูกเพาะพันธุ์ปลูกเองทุกอย่างแล้วส่งขายนะครับ นี่ครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าผมทำอยู่นะครับ ตอนนี้ที่บ้านทำอยู่ด้วย แล้วผมก็เคยทำกับพ่อกับแม่มาก่อนนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปดูการปลูกการวางต่างๆการขุดหลุม ไปกันเลยครับทุกคนไป let's go ครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ผมปลูกพิมเสนนะฮะก็มีบางส่วนที่ปลูกไปแล้วนะฮะนี่อย่างนี้เลย แบบนี้ฮะแต่ว่ามีหญ้าเล็กหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกจะมีหญ้าขึ้นเร็วนะฮะ นี่แบบนี้ฮะต้นพิมเสนที่มันปลูกลงดินแล้ว แล้วก็นี่คือ มีอายุประมาณ2-3เดือนได้แล้วครับตรงนี้ นี่ครับปลูกหลังบ้านเลยทุกคนเนี่ยหลังบ้านผม นี่พื้นที่ ประมาณนี้เลยทุกคนเดี๋ยวทำการปลูกชุดใหม่นะครับ ชุดแรกคือมีการตัดแล้วบางส่วนนะครับชุดแรกที่ตัดออกไปจะเป็นอย่างนี้ทุกคน เป็นแบบนี้เลย นี่คือตัดไปแล้วจะเป็นอย่างนี้ฮะก็เหลือเป็นตอแล้วก็เหลือเป็นตาไว้ฮะตาคือตามข้ออย่างนี้ฮะ ตามข้อนี้สามารถแตกใบใหม่ได้แล้วจากการที่เราแบบไม่ต้องปลูกใหม่ ตัดแค่ต้นออกกับใบออกทุกคนเหลือตอไว้เพื่อเก็บผลผลิตรอบต่อไปได้ทุกคนจะงอกใหม่ฮะ นี่ แม่ผมชอบปลูกอะไรหลายๆอย่างครับต้นกล้วยมะละกอมะม่วงรวมหมดเลยฮะ โอเค เดี๋ยวตรงนี้เป็นพื้นที่เราจะปลูกกันนะทุกคน แม่กับพ่อทำการเตรียมพื้นที่ถางหญ้าเรียบร้อยครับ นี่เลย เป็น จุดที่จะปลูกพิมเสน โอเคเริ่มกันแล้วทุกคน โอเคครับผมทุกคน ตอนนี้ก็ ผมกับพ่อแม่คนนะครับ ก็ทำการปลูกพิมเสนกันเรียบร้อยแล้วครับขุดหลุม แล้วก็ปลูกกันเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เหมือนฝนตกพอดีทุกคน ดูฟ้าครึ้มมากทุกคน นี่ ได้เหงื่อทุกคน ก็ พิมเสนจะปลูกนี้ก็ดินอาจจะแข็งเพราะว่าเป็นดินที่แบบว่าคล้ายๆลูกรังนะทุกคนเหมือนลูกรังนะครับจะมีหินเป็นดินแดงไงฮะก็มีความแข็งแต่ว่าก็ยังสามารถขุดได้อยู่ แต่ก็อาจจะไม่ลึกมากครับทุกคน นะฮะ ได้ก็หลายต้นทุกคนได้100-200ต้นได้อยู่นะทุกคนนี่ดู โอเค ต่อไปก็จะรดน้ำนะฮะเพื่อให้มันชุ่มชื้น โอเค ไปครับรดน้ำต่อเลย โอเคครับผมทุกคนครับ ตอนนี้ก็ เราทำการรดน้ำต่อนะเพราะว่าจะให้ดินชุ่มชื้น แล้วก็ให้มัน ให้รากมันติดพื้นไวๆนะฮะ สังเกตครับจะมีบางต้นที่ปลูกสองต้นนี้นะทุกคน ปลูกคู่กันนี้เพราะว่า รากเขาน้อยฮะรากเขาน้อยทำจะกลัวจะไม่รอดก็คือปลูกคู่กันนะฮะ อย่างน้อยก็มีหนึ่งต้นที่รอดหนึ่งต้นที่ตายก็ยังได้อยู่ทุกคนเนี่ยฮะ รดน้ำนี้เลย แต่ต้นไหนที่หลุมไหนที่มันรากเยอะๆรากที่มันแบบว่าแข็งแรงก็ปลูกต้นเดียวปกติเลยทุกคน นี่ฮะ รดน้ำฮะ ฝนคงตกไม่หนักทุกคนก็เลยรดน้ำดักไว้ก่อนดีกว่าเพื่อความชัวร์ด้วยฮะจะได้ไม่เสียของนะครับ ก็อีกประมาณสัก2-3 เดือนฮะรากถึงติดพื้นดีแล้วก็จะแข็งแรงปกตินะครับ เนี่ย เป็นพืชที่ทนสภาพแวดล้อมได้ดีครับทุกคน ก็รดน้ำอย่างเดียวฮะแล้วก็อาจจะมีแบบว่าปุ๋ยเร่งใบให้เขียวเนี่ยแค่นั้นเองไม่มีสารเคมีเพิ่มเติมเพราะเป็นสมุนไพรทุกคน วันนี้ก็ เลิกงานมาไปรับพ่อกับแม่ที่ไร่มาแล้วก็มาปลูกกันก็อาจจะเย็นหน่อยทุกคน นี่ก็น่าจะเสร็จพอดีฮะ6 โมงกว่าแล้ว เนี่ยเสร็จพอดีทันฝนแล้วก็ทันเวลาด้วยทุกคนไม่มืดครับ ใช่ทันฝนพอดีทุกคน พ่อครับ ได้มันกี่ต้นพ่อ
ร้อยการ
เนี่ยได้ทั้งหมดกี่ต้นตรงเนี้ยที่ปลูกไปอะ
ประมาณ250
250ต้น โอ้โอเค ได้เยอะทุกคนถือว่าคุ้มค่าครับ พื้นที่แค่ไม่กี่เมตรครับทุกคนแต่ได้เยอะมากนี่ฮะ200กว่าต้น นี่เป็นชุดใหม่ที่ปลูกทุกคน ตรงนี้คือเราปลูกพิมเสนครั้งแรกฮะพื้นที่ตรงนี้ ก่อนอันนี้เป็นดงกล้วยครับทุกคนเนี่ยเป็นกล้วยนี้เลย โอเค อันนี้ก็เป็นดงที่ปลูกมาก่อนนะนี่ตรงนี้ก็ตัดไปแล้วทุกคน นี่ทำการตัดไปเรียบร้อยเพราะว่าต้นที่โตแล้วก็พร้อมที่ใช้งานได้ก็คือตัดไปขายเรียบร้อยแล้วครับ นี่ โอเค ครับรดน้ำเรียบร้อยก่อนนะครับผม โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ก็ทำการรดน้ำเรียบร้อยทุกคนเนี่ยชุ่มฉ่ำเลยฮะนี่ ฮะรดก็พอสมควรครับไม่ต้องรดมากเกินไปให้แบบว่าแค่เปียกๆแล้วก็ให้แบบว่าให้มันชุ่มชื้นกับดินแค่นั้นเองนะเพราะว่า ถ้ารดมากเกินไป มันยังไม่แก่พอมันก็จะทำให้แบบว่า เสียหรือว่าเน่าได้ทุกคนก็เลยเอาแค่พอสมควรพอนะฮะแล้วก็คือมีฝนแบบตกอย่างนี้เรื่อยๆก็สบายๆฮะยังไงก็รอดครับผมทุกคน นี่ฮะพิมเสน นี่ก็เริ่มมืดทุกคน นี่ฮะพิมเสนอย่างนี้เลยเริ่มมืดแล้วทุกคนก็ขอจบการ ทำปลูกพิมเสนเพียงแค่นี้ทุกคนเดี๋ยวรอดูผมจะส่งถ่ายดูอีกรอบหนึ่งว่า ถ้าโตแล้วหรือว่ามันสามารถเก็บไปแล้วก็จะเป็นยังไงทุกคนรอติดตามอีกทีทุกคน ขอฝากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยทุกคนติดตาม EP ต่อไปแล้วนะฮะทุกคนครับสวัสดีครับ